สาวลาวสุดทึ่งเมื่อได้รู้ว่าเงินเดือนของพนักงานทำความสะอาดของประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เมื่อสาวลาวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยครั้งแรกครับท่านผู้ชม สาวลาวก็ได้ไปสอบถามนะครับเกี่ยวกับ พนักงานนะครับทำความสะอาดในประเทศไทยนะครับที่กรุงเทพมหานครนะว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับนะเหมือนกับประเทศลาวไหมเงินเดือนแพงไหมนะครับ สาวลาวได้รู้ความจริงว่าเงินเดือนของพนักงานทำความสะอาดของกทมได้เงินเดือนเยอะมากกว่าที่ประเทศลาวหลายเท่านะท่านผู้ชม สาวลาวถึงกับพูดไม่ออกครับท่านผู้ชมนะเมื่อได้เห็นเงินเดือนแล้วก็ พนักงานทำความสะอาดในประเทศไทยนะครับมีเงินเดือนมากนะครับท่านผู้ชมเงินเดือนเยอะที่สุดนะแล้วก็สาวลาวถึงกับอึ้งนะมาติดตามรับชมคลิปของสาวลาวได้เลยครับท่านผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับ
เบิ่งเอาคนบ้านเพิ่น
ใช่
เพิ่นรักษาความสะอาด
สบายดี แม่อู้ยอมหับเลย
ขยะเศษเดียวก็เก็บ
นับถือน้ำใจหนูมาจากประเทศลาว
สาวลาวมาจากประเทศลาวบ่เคยเห็น
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยได้ไหมคะ หนูเพิ่งรู้ว่าทำไมพื้นอ่ะสะอาดมากเลยเดินไปไหนขยะไม่มี วันนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าทำไม เพราะคนไทยขยันแล้วก็รักษาความสะอาดได้ดีมากเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ โอ้
น่ารักหลาย
น่าฮักแห้งเนาะขอถ่ายรูปเราเอานี่คลิปหนึ่งบ่
ถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปน้ำแน่เด้อ
โอ้ อาจารย์ให้ดูครับ นี่
เดี๋ยวจะสิจ้ะ
เมืองไทย โอ้ ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณค่ะ
เบิ่ง
ดีใจหลาย ป้าดพ่อพี่น้อง
เอาเบิ่งเนี่ยเอาเบิ่งเนี่ย อีหยังน่ะน้องจัน อีหยังน่ะ
รถ
อีหยังนี่เบิ่งนี่อีหยังนี่สะพานลอยนี่
โอ้
โอ้สะพานลอยเทิงอากาศอีกแล้ว ไปไสก็เห็นแต่สะพานลอยเทิงอากาศเนาะ
น้องจัน
อันนี้จะเป็นรางรถไฟ
น้องจัน
จะเป็นทางด่วน
รู้สึกบ่
นี่จะเป็นทางกลับรถ
มันหลายแห้งอะดี
คือเศษข้าวปุ้นบ่
ป้าดบุญไหว้สนัด
สามสนไปมาอยู่ทางน้องจันขับรถหนึ่งน้องจันสิงบ่งงว่า
ขนาดนี้ยังบ่พอใส่สำหรับคนไทยอุ้ยสื่นส้มอีกครั้งแล้วน้องจันหูบ่ และอันนี้น่ะเขาเจ้าใส่แต่เล็ก พ่อแม่พี่น้องฟังไทยใส่แต่เล็กทั้งนั้น
ใส่แต่เล็กที่แบบว่าเล็กที่แบบหนาๆเนาะบ่แม่นเล็กของแบบเกรดเอบนระดับพ่อแม่พี่น้อง
เล็กอย่างดีแล้วนะ
แม่นเกรดเอแล้วเนาะ
น้องจันคิดว่ามูลค่าจะตกอยู่ประมาณจักหลา
หลายเนาะน้องจัน นับบ่หลายเลย
ป้าด อู้สุดยอดเลยพ่อพี่น้อง
ทางรถทางบาดเพิ่น
ป้าดเส้นหนึ่ง
เบิ่งมุมสูงแบบอู้รถมาแล้ว
โอ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
โอ้โอ้เขาอยู่ก่อนโอ้โอ้ยอย่าโอ้ยมาคิงมาคิงมาคิงน้องจันเห็นบ่อู้
เห็นบ่หล่อมันเห็นบ่
เห็นบ่
ในรางรถมีแต่สายไฟ ยังย้ายกันไปมาอยู่เนาะ
รถไฟฟ้า รถบ่ใส่น้ำมันเด้
น้องเดียเอิญมาคิงแต่สำหรับคนไทยเอิญยังไง
ฮะ
คนไทยเอิญยัง
อิหยัง
มาคิงมันนะ
มากิ้งล้อ
เอิญล้อโอ้ ล้อรถป๊าด
มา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  มาพี้จังซี่ พามาเบิ่งมุมสูง
ป๊าดเว้ยพี่น้อง แบบเส้นข้าวปุ้นเด้
บอกให้พ่อลุงถ้ำบ้านเจ้าฟังแน่ว่านี่คือทางกลับรถเด้อ ว่าซี้
พ่อลุงเอ้ย แหก
นี่คือทางกลับรถ
แหกตาเบิ่งเด้อ หลานสิบอก
แหกตาเบิ่ง
นี่คือทางกลับรถซื่อๆ เด้อ
ทางด่วนน่ะ
โตเทิงพู้นจั่งแม่นทางด่วน โตนี้แค่ทางกลับรถของคนไทยซื่อๆ
น้องจันอุกใจเด้ อยากไอเดียว่าเฮาว่าเป็นพ่อลุงถ้ำเนาะ เพราะว่าน้องจันแต่ก่อนน้องจันคิดว่าโตนี้เป็นทางด่วน
น้องจันนี่เป็นคนอยู่ในถ้ำเด้
แสดงว่าน้องจันเป็นลูกลุงถ้ำ
ไปขึ้น น้องจัน
ตอนนี้เฮาก็สิพาทุกคนขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นไปเบิ่งมุมสูง
ป๊าด เป็น
พาไปขี่รถไฟฟ้าสายสีแดงอันนี้
โอ้
ความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ขนาดเนาะ
ไวแฮง
ไวส่ำกันกับรถไฟฟ้าลาวจีน
โอ้
โอ้ย
ตอนนี้ได้ขึ้นคันไดเลื่อนแล้ว รู้สึกจั่งใดน้องจัน
รู้สึกว่าเซาเมื่อยเนาะ
รู้สึกว่าสะดวกสบายแฮงแม่นบ่
แม่น สะดวกสบายแฮง บ่คือเดียลองเนาะ อยากย่างขึ้นคันไดเด้ออยู่
ไปอยู่ไสก็มีแต่คันไดเลื่อน
ไปไสก็มีแต่ย่างขึ้นย่างขึ้น สงสัยแบบยอม ไปไสก็มีแต่คันไดเลื่อน ก็เลยขึ้นเลยซะ
จำเป็น อู้ เบิ่งติน้องจัน เห็นบ่ เขาเจ้าใส่เหล็กทั้งนั้น เหล็ก
รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สถานีหลักสี่
น้องจันอ่านเก่ง
นี่เครื่องบินเนี่ย
โอ้ นี่เด้ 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 มาแล้ว
มาแล้ว ไฟไหม้บ่
ใช่
ควันไฟอีหยังน่ะ
น่าจะเป็นโรงงาน
โอ้
โรงงานอุตสาหกรรม
โอ้ ป๊าด เครื่องบิน น้องจัน
โรงงานอุตสาหกรรมบ่
โรงงานอุตสาหกรรม
บ้านโรงงาน
นี่นะ น้องเดีย
ปูนถนน
โอ้ งามแฮง โอ้ เส้นใหญ่แฮง
นี่มาเบิ่งนี่ แต่ว่ามีเส้นจราจรนะ เส้นไผเส้นมัน
น้องจันมานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้น แต่ว่าทางกลางนี่เขาเจ้าบ่ให้แล่นเส้นทางกลาง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด
ว่า
แปดเลน
ในอันเดียวนี่บ่
เส้นเดียวนะ แปดเลนแล้ว พุ้นจักเส้นพุ้น สาม สี่
โอ้ ปานนั้นประเทศไทยยังรถติดเนาะ
นั่นแหละ
ก็ย้อนว่ารถ
คันว่าประเทศไทยแบบคันรถประเทศไทยไปประเทศลาวเนาะ ถ้าว่ารถได้หลายแบบนี้ โอ้ย น้องจันย้านไปเซนี่ชั่วโมงสอง บ่แม่น ประมาณ 5-6 ชั่วโมงส่ำมาไทยพุ้นเนาะ เพราะว่าเส้นทางแคบแฮง
รถเมืองไทย 200 ล้านคัน
โอ้ หลายแฮง
200 ล้านคัน
เห็นบ่ทางด่วน เห็นบ่เด้ๆ แม่นแต่ว่าอ้าย
แม่นแม่นแม่น
เห็นบ่
เขาเสียเงินค่าทาง
นี่คือทางด่วน
เสีย แต่ว่า
คันจังซี่นะ จังเอิ้นว่าทางด่วน
โอ้
คันจังซี่มันทางกลับรถซื่อๆ
โอ้ แบบนี้ต้นนี้ทางกลับรถ ต้นนี้ทางด่วน โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วบัดนี้
ທາງດ່ວນກັບທາງກັບລົດມັນຕ່າງກັນເດ້
เนาะ
ທາງດ່ວນເພິ່ນຈະເຮັດແບບໃຫຍ່ ເພາະວ່າທາງດ່ວນນີ້ຊິມີຫຼາຍເລນ.
ຮູ້ສຶກວ່າລົດມາແຕ່ລະທີ່ງາມແຮງ ເພາະວ່າມັນເປັນຫຼາຍເລນເດ້ ມາພ້ອມກັນເນາະນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນເນາະ.
ມັນຈະບໍ່ແມ່ນຄັນດຽວຄັນດຽວ ມັນແບບຫຼາຍແຮງແຫ່ມາ.
ງາມບໍ່?
ເຂົາມີຈັບຄວາມໄວບໍ່?
ຮະ?
ຈັບຄວາມໄວ.
ຢູ່ທາງທຳມະດານີ້ເພິ່ນຈະບໍ່ຄ່ອຍຈັບຄວາມໄວດອກ ເພາະວ່າລົດແລ່ນໄວບໍ່ໄດ້.
ໂອ້
ຖ້າທາງດ່ວນແມ່ນຈະມີຈັບຄວາມໄວ.
ໂອ້ ແບບນີ້ເນາະ.
ໄປ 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 ຊິພາມາເບິ່ງ.
ໄປເບິ່ງອີ່ຫຍັງອີກເນາະບັດນີ້?
ເບິ່ງກັນຫຼາຍໆມຸມເລີຍ.
ໂອ້ ໃຕ້ສະພານນີ້ນະ ນ້ອງດຽວວ່າສະອອດອີ່ຫຍັງເດີນີ້ນະ ໃສ່ແຕ່ເຫຼັກທັງນັ້ນນີ້ນະ. ປາດ ເຫຼັກກໍເຫຼັກໃຫຍ່ ເຫຼັກໜາດີແທ້.
ເຫຼັກຢ່າງດີເລີຍ.
ໂອ້ ໜາ
ເກຣດພຣີມຽມ.
ເກຣດພຣີມຽມ ນ້ອງຈັນວ່າ.
ຢາກບອກຫຍັງເດີ ຄົນບ້ານເຈົ້ານີ້ ຢາກບອກຫຍັງບອກເພິ່ນ.
ໂອ້ຍ ຢາກບອກອີ່ຫຍັງນ້ອງຈັນບອກເບິ່ງ.
ມາເຫັນແບບນີ້ ນີ້ ມາເຫັນແບບ
ນີ້ເນາະ ປະເທດເຂົາກໍຢາກບອກຄົນບ້ານເຮົາເນາະວ່າປະເທດເຂົານີ້ພັດທະນາຫຼາຍ ພັດທະນາແຮງ ແລະຢາກໃຫ້ ຖ້າບໍ່ເຊື່ອນ້ອງຈັນ ຢາກໃຫ້ມາເຫັນກັບຕາເນາະ.
ເຫັນບໍ່? ນີ້ຈັ່ງວ່າຖະໜົນທາງ ຫົນທາງທຳມະດານີ້ ນີ້ທາງ
ໂອ້ ທາງທຳມະດາ.
ອັນນີ້ຢູ່ຊານເມືອງແລ້ວນີ້.
ໂອ້
ຊານເມືອງ.
ເພາະວ່າທາງຂ້າງໜ້າແມ່ນຍ່ານລັງສິດ.
ປາດ
ມຸ່ງໜ້າໄປນີ້ກໍຈະເປັນຍ່ານລັງສິດ. ອັນນີ້ຊານເມືອງນະ ບໍ່ແມ່ນກຸງເທບນະ.
ບໍ່ແມ່ນກຸງເທບບໍ່ນີ້?
ກຸງເທບແມ່ນໝ່ອງເຮົາໄປມື້ວານນີ້.
ໂອ້
ອັນນີ້ຊານເມືອງແລ້ວ ອອກຊານເມືອງແລ້ວ.
ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນກຸງເທບ ອີ່ແມ່ເອີຍ.
ມາ ມາ ຂຶ້ນມາ ມາ.
ປາດ ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນກຸງເທບເດ້ນີ້.
ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນກຸງເທບເນາະ.
ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເອີຍ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງຄລິບດູນີ້ ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນກຸງເທບ ເພາະວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ກວ່າເມືອງຂອງເຮົາທີ່ວ່າຈະເລີນເນາະ ນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນເນາະ.
ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ເບິ່ງຕິ ຂະໜາດສະພານລອຍ ຄວາມສະອາດ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ໂອ້
ໂອ້ ງາມແຮງ ພຸ້ນລົດຕຳຫຼວດແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າລົດພະຍາບານ?
ລົດ ໜ້າຈະເປັນລົດກູ້ໄພ.
ປາ
ໂອ້ ລົດກູ້ໄພ.
ສະມາງາມແທ້ເດ້ ສຸດຍອດເລີຍ.
ລົດຫຼາຍແຮງ ແລ້ວກໍງາມແຮງ.
ງາມບໍ່?
ງາມ.
ນ້ອງຈັນເດ້ ລົດໄຟຟ້າ ຕາຄືເຕົ່າຫັ້ນເດ້ ງາມແທ້ ເປັນຕາຮັກແທ້.
ຖ້າບ້ານເຮົານີ້ ຖ້າບ້ານເຮົານີ້ ຊິແລ່ນຂ້າມຖະໜົນເອົາແນ່ເນາະ ບໍ່ມີສະພານເດ້.
ໂອ້ຍ ແລ່ນຂ້າມ
ແລ່ນຂ້າມມາແລ້ວ.
ແລ່ນຂ້າມມາແລ້ວ ຊ້ຳຊິໄດ້ຂ້າມ ມັນຊິຂ້າມໄດ້ບໍ່ຈັ່ງຊີ້?
ບໍ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ບ້ານເຮົາຄືຂ້າມໄດ້ ບໍ່ມີສະພານລອຍ?
ບໍ່ມີລົດຫຼາຍ.
ບໍ່ມີລົດຫຼາຍກໍເລີຍຂ້າມໄດ້ ແຕ່ບາງເທື່ອລົດຫຼາຍເຮົາກໍແລ່ນຂ້າມເລີຍ ເຂົາບໍ່ຈອດກໍຄືຊິຕຳເລີຍແຫຼະ.
ຄັນຈັ່ງຊີ້ນີ້ຂ້າມບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນຈັ່ງຊີ້ນີ້ຂ້າມບໍ່ໄດ້ ລົດຫຼາຍ
ຍອມແພ້ເລີຍແບບນີ້ນີ້.
ບ້ານເພິ່ນຄືຂ້າມໄດ້
ມີສະພານຢູ່ເທິງອາກາດໃຫ້ຂ້າມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໄປ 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 ມີຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ເບິ່ງ ບອກວ່າ
ມາເບິ່ງນ້ອງຈັນ ຂະໜາດສະພານລອຍຊັ້ນເທິງບໍ່ກໍມີອີກ.
ໂອ້
ສະພານລອຍຊັ້ນເທິງເດ້ ເພາະວ່າສຳລັບຄົນໄປລົງທາງພຸ້ນ.
ໂອ້
ຄົນໄປລົງທາງພຸ້ນເດ້.
ຍາວຂະໜາດເລີຍພຸ້ນ.
สะพานลอยของรถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนຫຼາຍເພິ່ນຈະເອົາເຫຼັກເຮັດ.
ໂອ້
ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຈະເອົາເຫຼັກເຮັດ.
ມີແຕ່ເຫຼັກເນາະ ເຫຼັກແບບໜາແຮງ.
ແຂງແຮງ ຄວາມໝັ້ນຄົງນີ້ລະ.
ໂອ້
ສຸດຍອດໂລດ 100 ປີກໍບໍ່ເພເນາະແນວນີ້ນີ້.
ບໍ່ເພແລ້ວກໍບໍ່ເຂົ້າໝ້ຽງແບບເດດໂລດ. ເດດບໍ່ຫວາ?
ໝ່ອງນີ້ມັນເປັນສະຖານີຫຼັກ 4.
ຫຼັກ 4.
ຫຼັກ 4.
ຫຼັກ 4 ໂອ້
ສະຖານີຫຼັກ 4 ນີ້ແມ່ນໃກ້ຈະມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ສະຖານີບາງຊື່ແລ້ວ.
ໂອ້ ປ້າ
ລົດໄຟເດ້ ທາງເທິງນະ.
ໃສລົດໄຟ?
ສຽງລົດໄຟເຫັນບໍ່?
ໃສ?
ລົດໄຟຄວາມເລັວສູງ.
ໃສ?
ພຸ້ນ ພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ຢູ່
ໂອ້ ຄວາມເລັວໄວຫຼາຍນີ້ ໄປໄວເປັນໄວ.
ສາຍສີແດງ.
ສາຍສີແດງ.
ໃຊ່ ນ້ອງຈັນ.
ພຸ້ນເດ້ນະ.
ໂອ້ ຢູ່ເທິງ
ໄປໄວຫຼາຍ ເຮົາໄດ້ແນມບໍ່ທັນ.
ໂອ້
ນີ້ລົດຕຳຫຼວດແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນ.
ໂອ້ ຕຳຫຼວດບໍ່ນະ?
ແມ່ນໆ ໜ້າຈະເປັນ
ຕຳຫຼວດຂະໜາດຂີ່ລົດຈັກຍັງຫຼໍ່.
ຕຳຫຼວດກໍຍັງຫຼໍ່.
ໄປ
ຂ້າງໜ້ານີ້ກໍຈະໄປບາງຊື່.
ໂອ້
ຈະມີລາງລົດໄຟ.
ໂອ້ ໃນລາງລົດໄຟທາງລຸ່ມກໍມີນ້ອງຈັນ.
ລົດໄຟຂີ່ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ຂີ່ໄດ້ ເປັນລົດໄຟໃສ່ນ້ຳມັນ.
ໂອ້
ອັນນີ້ເປັນລົດໄຟໃສ່ນ້ຳມັນ ບໍ່ແມ່ນລົດໄຟຟ້າ.
ຫຼາຍແບບແທ້ເນາະ.
ເອີ້ນວ່າລົດໄຟດີເຊວລາງ.
ຖ້າວ່າຊິມີລົດໄຟມາ ລົດເຂົາຈະບໍ່ຂ້າມບໍ່ ລົດໃຫຍ່? ຫຼືວ່າເຂົາເຊົາໃຊ້
ຈະມີສັນຍານເດ້ ຈະມີສັນຍານ ຍັງໃຊ້ ຍັງໃຊ້.
ໂອ້
ເພາະວ່າສະຖານີຂ້າງໜ້າແມ່ນຈຸດ ເຂົາເອີ້ນວ່າຈຸດລວມ.
ໂອ້
ເຮົາຈະໄປອຸບົນກໍມານັ່ງຢູ່ພີ້.
ໂອ້
ຈະໄປໜອງຄາຍກໍມານັ່ງລົດໄຟຢູ່ພີ້ເດ້.
ໂອ້
ເພາະວ່າລົດໄຟສະຖານີກຸງເທບອະພິວັດ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ
ໄປຮອດອັນນັ້ນເດ້ ໄປຮອດຄຳສະຫວາດຫຍັງວະ ວຽງຈັນນະ.
ໂອ້
ໂອ້ ໄປຮອດວຽງຈັນ.
ໄປຮອດວຽງຈັນ. ຄ່າລົດນີ້ຄືຊິບໍ່ແພງປານໃດເນາະ.
ຄ່າລົດ ລົດໄຟນີ້ ຄ່າລົດໄຟແມ່ນຈະບໍ່ແພງ.
ແມ່ນ ບໍ່ຄືລົດ
ຄ່າລົດໄຟ ຖ້າເປັນລົດທຳມະດານີ້ 200 ກວ່າບາດ.
ໂອ້ ບໍ່ເບິ່ງຫັ້ນ
200 ກວ່າບາດ.
ຕາຍ.
ຖ້າເປັນລົດຕຽງນອນກໍຈະເປັນ 900 ບາດ.
ໂອ້ ມີຕຽງນອນອີກ.
ແມ່ນ ເຈົ້າກໍມານັ່ງລົດໄຟເມືອຕິ.
ນ້ອງຈັນບໍ່ກ້າ ນ້ອງຈັນຢ້ານຫຼົງທາງ.
ຢ້ານຫຼົງທີ່.
ບໍ່ແລ້ວ ນອນ ເຂົາກໍມາສົ່ງຮອດບ້ານເຮົາພຸ້ນ.
ຮອດໃສ?
ຮອດອຸບົນ.
ຮອດອຸບົນ.
ໂອ້ ກໍພໍນັ່ງຢູ່
ຈາກອຸບົນໄປຮອດຊ່ອງເມັກ.
ອຸບົນກໍໝ່ອງແຕ່ວ່າ
ເຮົາຈອດລົດປ່ຽນລົດ.
ບໍ່ແມ່ນ ຫັ້ນຍັງໄກໂພດ. ເອີ ແມ່ນໆ ໝ່ອງເຮົາມາປ່ຽນລົດ.
ນີ້ມາແລ້ວ ລົດໄຟຟ້າສີຊົມພູ ລົດໄຟຟ້າ.
ໂອ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້. ໂອ້ ງາມມາດີອະຫຼໍ. ໂອ້ ມີໄອຕິມ ມີຫຍັງທາງຂ້າງອີກ.
ມີໄອຕິມ ແລ້ວກໍມີຫຍັງວະ ໂຢເກີດ.
ງາມແຮງ.
ຈັກທາງໃດຫົວ ຈັກທາງໃດຫາງເນາະ.
ແມ່ນ ນ້ອງຈັນຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໃດຫົວທາງໃດຫາງເນາະ.
ລາງລົດໄຟກໍມີແຕ່ຄັກໆ.
ລົດໄຟຟ້າສາຍສີແດງດີກວ່າເຮົາ.
ໂອ້
ງາມແຮງ ດຽວໄປ. ນ້ອງຈັນຮູ້ສຶກບໍ່ວ່າຈະມີດອກໄຟເຕັມເບິດ?
ຮູ້ສຶກເນາະ ເພາະວ່າເຂົາໃສ່ໄຟ ນ້ອງຈັນຢາກປີນຂຶ້ນໄປ.
ນ້ອງຈັນຢາກປີນຂຶ້ນໄປ ໄປເປັນໜູບໍ່?
ແມ່ນເນາະ.
ນ້ອງຈັນ ອູ້ ເບິ່ງພຸ້ນນະ ແບບຂະໜາດຫົນທາງຊື່ໆ ຄົນໄທກໍຍັງເຮັດອຸໂມງໃສ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມຸງຫຼັງຄາເພື່ອບໍ່ໃຫ້
ຝົນຕົກປຽກ.
ຝົນຕົກປຽກ ນັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວບໍ່ແດດຮ້ອນເນາະ. ອັນນີ້ກໍ
ແມ່ນເນາະ.
ຖືວ່າຊື່ນຊົມອີ່ຫຼີໃດ໋.
ແມ່ນເນາະ.
ຊື່ນຊົມປະເທດໄທ. ເຫັນມຸມລົດໝ່ອງນີ້ເນາະນ້ອງຈັນ ງາມແຮງ.
ງາມເປັນງາມເລີຍ.
ຮູ້ສຶກວ່າເຮົາມາ ຕັ້ງແຕ່ເຮົາມານີ້ ຮູ້ສຶກວ່າຕ່າງຊາດຕີນີ້ມາຫຼາຍແຮງ ກໍຄື
ແມ່ນເນາະ ຮູ້ສຶກວ່າຕ່າງຊາດນີ້ມາຫຼາຍແຮງ.
ປາດ ແຕ່ມາ ຂະໜາດນ້ອງເດຍມາເປັນເທົ່າໃດເທື່ອກໍຍັງເຄີຍ ກຳລັງມາເຫັນໄດ້ແຖວນີ້ນີ້.
ລັງສິດ.
ໃຊ່.
ທາງໜ້າແມ່ນທາງໄປລັງສິດເດ້.
ບໍ່? ໂອ້ ລັງສິດກໍແຖວເຮົາ ແຕ່ວ່າເຮົາມາລົງລົດໄດ້ເນາະ ຕາມແມ່ນໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ມາຮອດແຖວພີ້ໄດ້ເສີຍເນາະເຮົາ.
ຄືບໍ່ໄກເດ້.
ໂອ້
ບໍ່ ລາງລົດໄຟ ອັນນີ້
ໂອ້ ກໍຈະມີ ນີ້ເດ້ນ້ອງຈັນ ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນ
ຄືເປັນຫີນຫວາ?
ອໍ
ລົດໄຟໄປໄດ້ຊະບໍ່?
ໄປໄດ້ ໄປໄດ້.
ຕາຍ ຄັກອັນນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າເຂົາເຈົ້າຈະຖິ້ມປູນແຕ່ລະອັນແຕ່ລະຢ່າງເນາະ.
ອະນາຄົດນີ້ ອີກບໍ່ກີ່ປີ ອີກບໍ່ກີ່ປີນີ້ຈະມີລົດໄຟຟ້າຄວາມເລັວສູງແບບລົດໄຟຟ້າລາວຈີນ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າຄວາມເລັວ 250 ກິໂລຕໍ່ຊົ່ວໂມງ.
ອໍ
ຕອນນີ້ເພິ່ນສ້າງແລ້ວແຖວຕ່າງຈັງຫວັດ ແຕ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນ
ມາຮອດປະເທດໄທ
ສ້າງເຂົ້າມາກຸງເທບ.
ໂອ້
ແຕ່ເພິ່ນຍັງສ້າງຕ່າງຈັງຫວັດໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ.
ໂອ້
ໄປຮອດໂຄລາດ ແລ້ວກໍຈະໄປຮອດໜອງຄາຍ.
ໂອ້
ໄປຮອດລາວ ໄປຮອດຈີນ ລົດໄຟຟ້າຄວາມເລັວສູງ.
ແຕ່ວ່າຮອດ
ສັງເກດເສົາບໍ່ ເສົາຂ້າງໜ້າ?
ເປັນຫຍັງ?
ເປັນຫຍັງ?
ເສົາຂ້າງໜ້ານັ້ນກໍຄືເສົາລົດໄຟຟ້າຄວາມເລັວສູງທີ່ເພິ່ນຈະສ້າງອະນາຄົດ.
ໂອ້ ນີ້ບໍ່?
ອະນາຄົດທີ່ເພິ່ນຈະສ້າງ. ແມ່ນ.
ໂອ້ ສູງແທ້.
ຕຽມໄວ້ແລ້ວ.
ໄປຮອດປະເທດລາວກໍໄປຮອດແຕ່ວຽງຈັນບໍ່?
ແມ່ນ ຮອດໜອງຄາຍ ຮອດລາວ.
ໂອ້
ຮອດວຽງຈັນ.
ນ້ອງເດຍນີ້ຮູ້ສຶກວ່າ
ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຈະໄດ້ນັ່ງ
ຮູ້ສຶກວ່າປະເທດໄທນະບໍ່ຢຸດພັດທະນາແທ້ເນາະ ບໍ່ແປກ.
ບ້ານເຂົາບໍ່ໄດ້ເອີ້ນວ່າພັດທະນາເດ້.
ກຳລັງພັດທະນາ.
ແມ່ນ.
ປະເທດທີ່ກຳລັງພັດທະນາ.
ຄົນໄທມີແຕ່ບອກວ່າກຳລັງພັດທະນາ.
ຖາມວ່າປະເທດໄທກຳລັງພັດທະນາ ວ່າຊັ້ນ ປະເທດລາວອະ ຄືເອີ້ນວ່າຫຍັງວະ ປະເທດທີ່ອະນາຄົດກຳລັງພັດທະນາ.
<laughs> ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍ. ແລ້ວກະຄວາມທີ່ນ້ອງເດຍປຶ້ມກໍຄືເຫັນຄົນໄທເນາະ ຂະຫຍັນແຮງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ້ແຕ່ກອກຢາກໍຍັງເກັບໄປຖິ້ມເນາະ ນ້ອງຈັນ.
ແມ່ນເນາະ. ຂະຫຍະນ້ອຍໆ ຈົນນ້ອງຈັນແນມບໍ່ເຫັນກໍຍັງເກັບໄປຖິ້ມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ. ປ້າດ
ຂະໜາດສ່ຳນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ເອີ້ນປະເທດເພິ່ນພັດທະນາເນາະ.
ຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າ ຈັກຊິເອົາສ່ຳໃດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ບ້ານເຮົາຖ້າໄດ້ສ່ຳນີ້ຊິເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດນ້ອງຈັນ?
ພັດທະນາແລ້ວ.
ພັດທະນາແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຈະເລີນແລ້ວ.
ຈະເລີນແລ້ວ. ແຕ່ວ່າປະເທດເຂົາກໍຍັງບໍ່ພໍ.
ປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນຍັງເອີ້ນວ່າບໍ່ທັນພັດທະນາ.
ແມ່ນເນາະ.
ຄັກອີ່ຫຼີໃນປະເທດໄທນີ້ ໂອ້ຍ ຊື່ນຊົມຈິງໆ.
บางทีสั้นๆก็ยังว่ามีขั้นไดเดือนเบิ่ง
ໄປ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ.
ແມ່ນເນາະ.
ນ້ອງຈັນຝາກ FC ແດ່.
ໄປຕິດຕາມກັນຕໍ່ຄລິບໜ້າ.
ຕອນນີ້ກໍຂໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມນ້ອງຈັນ ແລະກໍນ້ອງເດຍແດ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ກຳລັງໃຈພວກນ້ອງໂດຍທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາພວກນ້ອງແດ່ເນາະ.
ຂໍໃຫ້ຄລິບໜ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ສົ່ງເສີມການທ່ອງທ່ຽວ.
ແມ່ນເນາະ.
ກໍຝາກກົດສົ່ງຊຸບເປີແຕັງໃຫ້ແດ່.
ແມ່ນເນາະ.
5 ບາດ 10 ບາດກໍເປັນຄ່າລົດເຮົາເດ້.
ແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ຂອບຄຸນ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ.
นี่แหละครับท่านผู้ชม สองสาวลาวเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะท่านผู้ชม เขาได้ไปสอบถามพนักงานทำความสะอาดของ กทม. นะครับ ว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เมื่อได้รู้เงินเดือนของพนักงานทำความสะอาดถึงกับอึ้ง พูดอะไรไม่ออกนะท่านผู้ชมนะ เงินเดือนโคตรแพงนะท่านผู้ชม แล้วทีนี้มันก็แตกต่างกับประเทศลาวเยอะมากนะ ทำความสะอาดอยู่ประเทศลาวไม่ได้เท่านี้นะท่านผู้ชมนะ พูดจริงๆ นะ ที่บ้านบ่าวกีต้าร์เนี่ยไม่ได้นะท่านผู้ชม เทียบกับพนักงานทำความสะอาดที่ประเทศไทยนะครับ อยู่คนละระดับกัน อยู่คนละชั้นนะท่านผู้ชม นี่แหละครับ ความแตกต่างระหว่างเงินเดือนลาวกับเงินเดือนไทยนะครับท่านผู้ชม คนลาวถึงหนีมาทำงานอยู่ประเทศไทยกันหมดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวกีต้าร์ด้วยนะครับผม